สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกประเด็นสำคัญสำคัญสำหรับนายจ้างนะคะ ที่อาจจะกำลังคิดคิดอยู่ หรือว่าเพิ่งจะเริ่มจ้างแรงงานต่างด้าวในไทย เราอิงจากข้อมูลในคู่มือนายจ้างมือใหม่เป็นหลักนะคะ ซึ่งเรื่องนี้เอ่อต้องบอกว่ามีรายละเอียดเยอะเหมือนกันนะคะ ทั้งเรื่องกฎหมายขั้นตอนต่างๆ ที่ต้องระวัง เป้าหมายเราวันนี้ก็คือจะมาสกัดเอาเฉพาะแก่นสำคัญเลย ที่นายจ้างมือใหม่ต้องรู้จริง ๆ ค่ะ เพื่อให้จ้างงานได้แบบถูกต้องตามกฎหมาย ราบรื่น ไม่สะดุด แล้วก็ได้ประสิทธิภาพสูงสุดด้วย มาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้าง เริ่มกันที่เรื่องเบสิกสุดๆ เลย แต่ก็เป็นเรื่องที่เอ่อพลาดกันบ่อยเหมือนกัน คือเรื่องเอกสารค่ะ มีเอกสารสำคัญอยู่ สาม อย่างที่แบบว่าต้องมีต้องถูกต้องเสมอ คือหนังสือเดินทาง หรือ passport หรือบางทีก็เป็น CI นะคะ เอกสารรับรองบุคคล แล้วก็ Visa แล้วก็ใบอนุญาตทำงานหรือ WorkPermit สาม อย่างนี้เลยค่ะ หัวใจสำคัญ แล้วที่ต้องเน้นมากๆ มาก ๆ เลยคือประเภท Visa ค่ะ ต้องเป็น non immigrant รหัส แอล เอ เท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ tourist visa หรือ Visa ท่องเที่ยวเด็ดขาดเลย การเอา Visa ท่องเที่ยวมาทำงานนี่แบบว่าผิดกฎหมายทันทีเลยนะคะ ต่อให้มี WorkPermit ล้วนก็ตาม
ครับ ใช่เลยครับ
เพราะมันเหมือนเข้าเมืองผิดวัตถุประสงค์ตั้งแต่แรกเนาะ ผลที่ตามมานี้ไม่ใช่แค่โดนปรับนะคะ มันกระทบเยอะกว่านั้น
ครับผม คือเอกสารทั้ง สาม อย่างเนี่ยมันเชื่อมกันหมดเลยนะครับ passport หรือ CI เนี่ยใช้ยืนยันตัวตนสัญชาติ ส่วน Visa ก็คือใบอนุญาตให้อยู่ในไทยชั่วคราวตามประเภทที่ขอมา แล้วก็ใบอนุญาตทำงาน อันนี้ก็คืออนุญาตให้ทำงานได้ตามกฎหมาย ทุกอย่างต้องเป๊ะครับ ตรงกันไม่หมดอายุ ที่ต้องเข้มงวดก็เพื่อความมั่นคงด้วย แล้วก็ป้องกันปัญหาค้ามนุษย์ หรือการละเมิดสิทธิแรงงานด้วยครับ อ๋อ แล้วก็อาจจะมีเรื่องบัตรชมพูที่เคยได้ยินกันนะครับ หรือบัตรประจำตัวคนไม่มีสัญชาติไทย อันนั้นก็สำคัญครับสำหรับแรงงานบางกลุ่มที่ขึ้นทะเบียนตามมติครม ใช้ยืนยันตัวตนได้ ติดต่อราชการได้ แต่ต้องเข้าใจว่าอ่ามันไม่ได้มาแทน passport หรือใบอนุญาตทำงานนะครับ เอกสารหลักๆ ที่ว่ายังไงก็ต้องมี ต้องถูกต้องอยู่ดีครับ
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าต่อให้ passport กับ Visa ยังไม่หมด แต่ถ้าใบอนุญาตทำงานหมดปุ๊บ ก็คือผิดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ทุกอย่างต้องครบต้องสมบูรณ์พร้อมกัน ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไป สถานะก็ไม่ถูกต้องแล้วครับ ผิดกฎหมายทันที
ชัดเจนเลยค่ะ เรื่องเอกสาร ทีนี้ไปต่อกันเรื่องช่องทางการนำเข้าแรงงาน อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กัน ช่องทางที่ถูกต้องปลอดภัยที่สุดที่แนะนำกันก็คือระบบ MOU ใช่ไหมคะ ที่รัฐบาลไทยทำข้อตกลงไว้กับประเทศเพื่อนบ้านเรา เมียนมา ลาว กัมพูชา
ครับ ระบบนี้ดีที่สุดครับ
ระบบนี้มันออกแบบมาให้โปร่งใส ลดความเสี่ยงเรื่องค้ามนุษย์ แล้วก็รับประกันว่าแรงงานเขาได้รับการคุ้มครองตามมาตรฐานตั้งแต่ประเทศต้นทางเลย แต่สิ่งที่ต้องระวังมาก ๆ เลย คือพวกข้อเสนอที่เอ่อดูดีเกินจริง เช่น มีทางลัดให้นะ หรือราคาถูกมาก ๆ จากนายหน้าหรือคนกลางที่ไม่ได้รับอนุญาต อันนี้เสี่ยงสูงมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เสี่ยงมาก ๆ อาจจะเจอเอกสารปลอม หรือแบบแรงงานโดนลอยแพ จ่ายเงินไปแล้วหายเงียบ หรือโดนเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มทีหลัง บานปลายไปหมด เคยมีเคสที่นายจ้างเจอปัญหาใหญ่เลยนะครับ เพราะไปหลงเชื่อนายหน้าเถื่อนพวกนี้ สุดท้ายก็เสียทั้งเงิน เสียเวลา เผลอๆโดนคดีไปด้วยอีก
โห น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
จริงครับ เพราะงั้นการตรวจสอบนี่สำคัญมาก นายจ้างเช็คได้เลยครับ รายชื่อบริษัทนำเข้าแรงงานที่ได้รับอนุญาตเนี่ย มีอยู่ในเว็บไซต์ของกรมการจัดหางานกระทรวงแรงงานนะครับ คือการเลือกใช้ช่องทางที่ถูกกฎหมาย ผ่านบริษัทที่ได้รับอนุญาตมันไม่ใช่แค่ทำตามกฎเฉยๆนะครับ แต่มันคือการบริหารความเสี่ยงที่สำคัญเลย แล้วก็ยังแสดงถึงความรับผิดชอบขององค์กรด้วยครับ ทั้งต่อแรงงานและก็ต่อสังคม
นอกเหนือเรื่องเอกสารเรื่องช่องทาง พอจ้างเขามาทำงานแล้วนายจ้างมีหน้าที่อะไรอีกบ้างคะ นอกเหนือจากการจ่ายค่าจ้างตามปกติ
หลักๆ เลยก็คือเรื่องสิทธิประโยชน์ตามกฎหมายค่ะ เช่น ต้องนำเข้าสู่ระบบประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม สำหรับแรงงานส่วนใหญ่เลย อันนี้ก็จะคุมเรื่องค่ารักษาพยาบาลเงินทดแทนต่างๆ
ครับผม ประกันสังคมนี่สำคัญ ใช่ค่ะ หรือถ้าเป็นแรงงานรับใช้ในบ้านก็ต้องมีประกันสุขภาพภาคบังคับตามที่กฎหมายกำหนดไว้เหมือนกัน แล้วก็พวกสวัสดิการพื้นฐานอื่น ๆ ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน อย่างเช่น ค่าจ้างขั้นต่ำต้องจ่ายตรงเวลา มีวันหยุดวันลาให้ตามสิทธิ์ และที่สำคัญมาก ๆ อีกอย่างคือ ควรจะต้องมีสัญญาจ้างที่เป็นธรรม ระบุเงื่อนไขชัดเจน แล้วก็ควรมีฉบับแปลในภาษาที่แรงงานเขาเข้าใจด้วย อันนี้จะช่วยลดปัญหาความเข้าใจผิดได้เยอะเลยค่ะ
ครับ เรื่องสัญญาจ้างนี่สำคัญมากจริง ๆ แล้วนอกเหนือจากเรื่องสิทธิประโยชน์ที่เป็นตัวเงิน หรือตามกฎหมายเป๊ะๆนะครับ การดูแลเรื่องความสัมพันธ์ การสื่อสาร อันนี้ก็ส่งผลเยอะเหมือนกัน บางทีแค่เรื่องง่าย ๆ อย่างการเรียนรู้คำทักทาย หรือการพยายามทำความเข้าใจวัฒนธรรมประเพณีที่ต่างกันนิดหน่อย ก็ช่วยลดช่องว่าง ลดความขัดแย้งได้เยอะเลยนะครับ เคยมีเคสที่แค่ปรับวิธีสื่อสารนิดหน่อย บรรยากาศในที่ทำงานก็ดีขึ้นเยอะ ประสิทธิภาพงานก็ดีตามมาด้วย แล้วก็อีกเรื่องที่อาจจะถูกมองข้ามไปคือสุขภาพจิตนะครับ ภาวะคิดถึงบ้านหรือ homesickness เนี่ย หรือความเครียดจากการปรับตัว มันเป็นเรื่องจริงนะครับ การที่เราใส่ใจ
สอบถามหรือมีช่องทางให้เขาปรึกษาได้บ้าง มันก็เป็นการบริหารจัดการที่ดี ช่วยพนักงานรู้สึกผูกพัน แล้วก็ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในระยะยาวด้วยครับ
จริงด้วยค่ะ เรื่องพวกนี้ละเอียดอ่อนแต่สำคัญนะคะ ทีนี้ประเด็นสุดท้ายที่ต้องใส่ใจกันแบบต่อเนื่องเลยก็คือ การวางแผนเรื่องเอกสารในระยะยาว หมายถึงว่าต้องมีระบบคอยเตือน คอยติดตามวันหมดอายุของทั้ง passport CI Visa แล้วก็ WorkPermit ล่วงหน้าหน่อยใช่ไหมคะ สัก สามถึงหก เดือนกำลังดีไหมคะ
ใช่เลยครับ ควรจะต้องมีระบบติดตามเลย เพราะถ้าปล่อยให้เอกสารหมดอายุ แม้แต่วันเดียว สถานะของแรงงานจะกลายเป็นผิดกฎหมายทันที ซึ่งมีโทษปรับทั้งนายจ้างทั้งลูกจ้างเลยนะครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆ อาจจะโดนเพิกถอนใบอนุญาตทำงาน หรือถ้าหนักกว่านั้น อาจจะโดนบันทึกประวัติหรือ blacklist ทำให้กลับเข้ามาทำงานในไทยอีกได้ยากเลย แล้วคือกฎระเบียบพวกนี้มันก็ค่อนข้างซับซ้อน มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆ ด้วย การมีที่ปรึกษา หรือใช้บริการบริษัทนำเข้าที่เขาเชี่ยวชาญจริง ๆ แล้วก็ได้รับอนุญาตถูกต้อง ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ช่วยลดภาระลดความเสี่ยงตรงนี้ให้นายจ้างได้เยอะเลย
ค่ะ สรุปสั้นๆก็คือการจะจ้างแรงงานต่างด้าวให้ราบรื่น ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยต้องใส่ใจตั้งแต่ความถูกต้องของเอกสารเลย แล้วก็ต้องเลือกช่องทางนำเข้าที่น่าเชื่อถือ ถูกกฎหมาย ต้องดูแลสิทธิประโยชน์ สวัสดิการต่างๆ ให้ครบถ้วนตามกฎหมาย เปิดใจสื่อสารทำความเข้าใจเรื่องความแตกต่างทางวัฒนธรรม แล้วก็ต้องวางแผนเรื่องต่ออายุเอกสารอย่างเป็นระบบด้วยนะคะ
ครับผมครบถ้วนเลยครับ ผมขอฝากเป็นข้อคิดปิดท้ายไว้นิดหนึ่งนะครับว่า จริง ๆ แล้วการบริหารจัดการแรงงานต่างด้าวอย่างถูกต้อง แล้วก็มีมนุษยธรรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของการทำตามกฎหมายเพื่อเลี่ยงบทลงโทษเท่านั้นนะครับ แต่มันคือการลงทุนอย่างหนึ่งที่สะท้อนถึงจริยธรรม แล้วก็ความมุ่งมั่นในการสร้างธุรกิจให้ยั่งยืนในระยะยาว ลองมองดูนะครับว่าการที่เราดูแลพนักงานทุกคน ไม่ว่าจะสัญชาติไหน อย่างเท่าเทียม เหมาะสมตามสิทธิ์ของเขาเนี่ย มันจะส่งผลดีต่อขวัญกำลังใจ ต่อประสิทธิภาพการทำงาน แล้วท้ายที่สุดมันก็จะส่งผลดีต่อชื่อเสียง ภาพลักษณ์ขององค์กรเราโดยรวมได้ยังไงบ้าง